สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลไซส์เข่งเบอร์6นะคะ วันนี้จะมาลดชุดโปรพิเศษนะคะ ชุดโปรพิเศษจำนวน 2,000 เข่ง เป็นเข่งไซส์เบอร์6นะคะ ไซส์ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรเลย ต้นพันธุ์อายุ 1 ปีนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลแบบเข่งเบอร์6นะคะ ต้นพันธุ์โคนต้นอวบนะคะ โตกว่าหัวแม่โป้งอีกนะคะ ลักษณะโคนต้นลำต้นก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ วันนี้ลดโปรพิเศษนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อให้ทันนะ โปรพิเศษของเราวันนี้นะคะ แค่ 2,000 เข่งเท่านั้น เข่งเบอร์6นะคะ ลดโปรพิเศษนะคะ ลูกค้าดูคลิปแล้วรีบสั่งซื้อให้ทันนะคะแจ้งราคากันก่อนนะคะ เข่งเบอร์6เข่งละ 300 บาทนะคะ มูซานคิงมาเลเข่งเบอร์6ไซส์ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรเลยนะคะ ชุดนี้ เข่งละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ โปรลดพิเศษลูกค้าดูนะคะ ไซส์ความสูงอยู่แบบนี้จะเป็นกิ่งแพนนะคะ เป็นกิ่งแพนแต่มีกิ่งเยอะมาก เป็นทรงพุ่มแล้วแบบนี้บางต้นก็หมุนแล้วด้วยนะคะ เข่งละ 300 บาทเท่านั้น ต้นพันธุ์เลี้ยงแดด 100% นะคะ เลี้ยงแดด 100% เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เข่งละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้า add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ส่งกล่องเคอรี่นะคะ ชุดนี้เราไม่ส่งนะคะ กล่องเคอรี่ ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์อย่างเดียวนะคะ ส่งกล่องเคอรี่ ค่าส่งกล่อง 2 เม็ดจะอยู่ที่ 400 บาทนะคะ ค่าส่งจะแพงกว่าค่าต้นไม้อีก ลูกค้าก็จะมาบ่นอีกว่าค่าส่งแพงมากแบบนี้ จริงๆแล้วราคาปกติกล่อง 2 เม็ดเนี่ยก็ 400 บาทอยู่แล้วค่าส่งนะคะ แต่ถ้ากล่อง 1 เม็ดปกติก็อยู่ที่ 250 บาท อันนั้นใส่ได้ถึง 4 ต้นนะคะ แต่วันนี้นะคะเราลดโปรราคาพิเศษค่าส่งนะคะ เราลดไม่ได้เพราะว่ามันเรทของทางเคอรี่อยู่แล้ว ถ้าเราลดค่าส่งอีกเราต้องจ่ายค่าส่งเองอีกนะคะ มันขาดทุนเลย อันนี้นะคะดามมาลดโปรพิเศษค่าต้นไม้ให้ แต่เราจะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์อย่างเดียวเลยนะคะ 1 กล่องนะคะ 1 กล่องใส่ได้อยู่ที่ 12 เข่งนะคะ 1 กล่องใส่ได้ 12 เข่ง เข่งละ 300 บาทนะคะ ค่าส่งเหมากล่องแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถแจ้งที่อยู่นะคะ ทางไลน์ได้เลย น้องแอดมินก็จะแจ้งค่าส่งแบบเหมากล่องให้ลูกค้าทราบนะคะ 1 กล่องใส่ได้ 12 เข่งนะคะ เข่งละ 300 บาท 1 คันกระบะรั้วใส่ได้อยู่ที่ 150 เข่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ให้จะส่งทั่วประเทศเลยนะคะ แบบนี้เราไม่ส่งกล่องนะคะ ส่งกล่องเคอรี่เข่งละ 500 บาทเท่าเดิมนะคะ ถ้าส่งกล่องเคอรี่เข่งละ500บาทเท่าเดิมชุดนี้แต่ส่งแบบกล่องไปรษณีย์เราลดโปรราคาแบบกล่องไปรษณีย์กับส่งแบบรถกระบะหรือว่ารถหกล้อนะคะเข่งละแค่300บาทเท่านั้นนะคะไซส์2เมตรเลยสวยมากลดราคาโปรพิเศษถูกกว่าแบบถุงอีกนะคะแบบถุงเบอร์14นะคะถุงต้นละ400บาทแต่เราลดไซส์เข่งตัวนี้นะคะเข่งละแค่300บาทเท่านั้นจำนวน 2,000 เข่งอยู่กลางแดดจ้าแบบนี้สวยเลยนะคะไม้สวยมากเนี่ยบางต้นเขาจะหมุนแบบนี้แล้วนะคะไม้ของเราสวยนะคะ ไม้สวยลูกค้าดูนะคะเนี่ยโคนต้นโตแบบนี้เลยนะคะโคนต้นแบบอวบมากโตมากแบบนี้นะคะทรงกิ่งเพนสวยมากมูซังคิงมาเลแตกยอดดีมากนะคะโตไวมากเลยนะคะชุดนี้อายุ1ปีพอดีนะคะเข่งละ300บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะชุดนี้กระโดงก็มีนะคะแต่กระโดงเขาจะเตี้ยกว่าเนี่ยนะคะสวยดูนะคะทรงพุ่มโคนต้นอวบทางนั้นเข่งละ300บาท1กล่องไปรษณีย์ใส่ได้12เข่ง1คันกระบะรั้วใส่ได้150เข่งเอ้ย150เข่งนะคะรถหกล้อจะได้เยอะนะคะลูกค้าถ้าสนใจแบบไหนก็แอดไลน์เข้ามานะคะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามทางร้านเราได้ดูนะคะลำต้นทรงพุ่มแบบสวยมากนะคะเนี่ยลูกค้าไปปลูกแค่ ไม่เกิน2ปีออกลูกแล้วนะคะชุดนี้ดูนะคะทรงพุ่มแบบกิ่งเยอะมากเลยนะคะลำแบบโตโตมากเลยดูลำต้นนะคะ ดูมูซังคิงมาเลนะคะเข่งเบอร์6ลำต้นโตสวยมากเลยนะคะดูเพนนะคะดูเพนเนี่ยเพนเขากำลังจะหมุนแล้วนะคะบางต้นก็หมุนแล้วด้วย นี่สวยนะคะสวยมากไซส์2เมตรเลย เนี่ยต้นเดียวนะคะนี่เข่งเดียวนะคะเนี่ยดูเพนดูกิ่งนะคะกิ่งแบบเยอะมากเลยไม่มีแบบกิ่งเดียวนะคะของเราดูนะคะ ดูนะคะลำต้นแบบแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยเนี่ยลำแข็งมากเลยนะคะสมบูรณ์พร้อมปลูก แค่300บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะ เข่งละ300บาทราคาถูกกว่าแบบถุงอีกนะคะดูลำต้นนะคะบึกเลยนะคะโคนต้นลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะเนี่ยแค่300บาทเท่านั้นนะคะ300บาททุกเข่งมาก่อนเลือกที่สวยให้ก่อนทั้งหมดมีอยู่ 2,000 เข่งนะคะเข่งละ300บาทเนี่ยต้นนี้หมุนแล้วนะคะเข่งละ300บาทจำนวน 2,000 เข่งนะคะสั่งให้ทันนะคะอย่าช้าอย่าตัดสินใจนานนะคะลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ส่งรายละเอียดได้เลยนะคะสินค้าไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะเราไม่มีเวลาเช็คยอดนะคะทางร้านต้องส่งของทุกวันเลยนะคะไม่มีเวลาเช็คยอดจริงๆนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเราไม่มีเวลาเช็คยอดนะคะจะส่งของทุกวันเยอะมากนะคะเนี่ยลูกค้าดูนะคะ โคนต้นโตกับเท่าข้อมือดาวเลยนะคะ นี่พุ่มสวยมากแบบนี้นะคะ เข่งละแค่300 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ คุ้มค่ามากชุดนี้ดาวลดโปรให้นะคะ ดาวลดโปรให้ชุดนี้เข่งละ300 บาทนะคะ พื้นที่ตรงนี้วางได้ 2,000 เข่งนะคะ เราจะเอาพื้นที่ตรงนี้เลี้ยงไม้ใหญ่นะคะ เลี้ยงทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเป็นไม้ไซส์ใหญ่ เป็นเข่งเบอร์ใหญ่เบอร์0นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เข่งเบอร์0เราออเดอร์จองเยอะมาก เราไม่มีที่วางนะคะทำแล้วไม่มีที่วาง เอาพื้นที่ตรงนี้อีกลูกค้าดูนะคะ เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยดูนะคะ นี่ล่ำบึกเลยนะคะโคนต้นแบบอวบบึกทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ ดูนะคะ อันนี้นะคะ เข่งละ300เท่านั้น300 บาทเท่านั้น ลูกค้าจะได้แบบโคนต้นอวบบึกแบบนี้ไปทั้งนั้นเลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยดูนะคะ นี่ลูกค้าดูนะคะ แตกยอดดีมากเลี้ยงแดดใบสวย ถ้าสวยก็จะบอกว่าสวยไม่สวยก็จะบอกว่าเราขายไม่สวยนะคะ แต่อันนี้คือสวยดูโคนต้นนะคะ ดูโคนต้น โคนบึกมากโตมากดูทรงพุ่มนะคะ สวยมากเลยนะคะ เข่งละ300 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ดูนะคะ สวยมากนะคะ แค่300 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะคะ สั่งซื้อให้ทันนะ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขานะคะ300 บาท 2,000 เข่งเท่านั้นนะคะ ถูกกว่าแบบถุงอีกนะคะ แบบถุงอะต้นละ400 บาทนะคะมูซังคิงมาเลเนี่ย แต่ถ้าลูกค้าสั่งแบบเข่งชุดนี้แค่เข่งละ300 บาท คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ แต่เรา ขายกันแค่ 2,000 เข่งที่มีอยู่กลางแดดจ้าตรงนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ตรงนี้มาเลี้ยงเข่งใหญ่เบอร์0ชุดที่ลูกค้าโอนจองเอาไว้นะคะ เราต้องเอาต้นไม้มาวางที่นี่ เพราะว่าถ้าไม้ใหญ่อะวางอยู่ในที่สาขาหนึ่งนะคะ ด้านในแปลงปลูกแปลงเลี้ยงนะคะด้านนู้น เราจะ ขนออกมาลำบากตอนที่ไม้เขาโตนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยไม้อยู่ริมถนนเส้นหลักรถ10 ล้อเข้ามาง่ายมากตอนขึ้นรถไปส่งลูกค้า เราก็เลยจำเป็นต้องเอาพื้นที่ตรงนี้นะคะ วางนะคะ วางไม้ใหญ่นะคะ วางไม้ไซส์ใหญ่เข่งใหญ่เบอร์0เพื่อที่จะให้รถ10 ล้อเข้ามาบรรทุกต้นไม้ตอนออกไปส่งง่ายนะคะ เพราะเป็นชุดจองเป็นชุดจอง 2,000 เข่งใหญ่เลยนะคะ 2,000 เข่งเบอร์0ทีนี้เราไม่มีพื้นที่ที่จะวางเลยนะคะ ต้องมาวางที่นี่ ต้องขนจากสาขาอีกสาขาหนึ่งนะคะ สาขาที่เราใช้แบบแปลงเลี้ยงนะคะ แปลงเสียบยอดแปลงเลี้ยง ทีนี้ต้องขนออกมาด้านนอกตรงนี้ที่สาขาบ้านตาขุนหน้าริมถนนเส้นหลัก รถ10 ล้อจะเข้ามาบรรทุกออกไปให้ตอนที่เราจะส่งนะคะ เพราะลูกค้าโอนจองเอาไว้นะคะจำนวน 2,000 เข่งเป็นของบริษัทนะคะ ส่งไปเป็นของบริษัท ทีนี้เราต้องเอาพื้นที่ตรงนี้แล้วต้นไม้รถจะเข้ามาง่ายมาก ต้นไม้มันโตมากด้วยนะคะ ปลายปีนะคะ เราจะส่งเดือนพฤศจิกายน ทีนี้ถ้าเอาออกมาช่วงนู้นเอาออกมาลำบากนะคะ เพราะไม้เขาโต ไม้โตเนี่ยการเคลื่อนย้ายมันต้องอยู่พื้นที่ที่รถเข้ามาบรรทุกง่ายนะคะ เราต้องการพื้นที่แค่ตรงนี้นะคะ 2,000 เข่งนะคะก็เลยโละชุดนี้ออกไปก่อน 300 บาทเท่านั้น สวยๆทั้งนั้นนะคะ ดูนะคะ ไม้ของเราสวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกดูใบเขียวปั๊บเลยขนาดอยู่กลางแดดจ้าทุกวันนะคะ ไม้มูซังคิงมาเลโตไวมากแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศทนต่อเชื้อโรคมากนะคะโตไวด้วย อันนี้อายุ1ปี2เม็ดจะ2เม็ดกว่าแล้วนะคะ บางต้นลูกค้าที่สนใจนะคะ อันนี้เป็นชุดโปรทองเลยนะคะ มูซานคิงมาเล2เม็ดเข่งเบอร์6เข่งละ300 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์1กรงใส่ได้12เข่ง1คันกระบะรั้วใส่ได้อยู่ที่150เข่งถึง180เข่งนะคะ แต่เราบรรทุกแค่150เข่งก็พอ ถ้าลูกค้าที่ต้องการเยอะๆก็ส่งแบบรถ6ล้อนะคะ ไม้ของเราสวยมากสวยนะคะพูดแล้วมันเสียดายนะคะเนี่ยดูนะคะเสียดายนะคะ ไม้สวยเข่งละแค่300 บาทเองนะคะ ไม้สวยเราเลี้ยงไว้1ปีแล้วไม้สวยมากดูนะคะพุ่มสวยมากเลย สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีต้นไหนที่ไม่สวยนะคะ แต่เราจำเป็นต้องขายออกไปแค่ 2,000 เข่งเท่านั้นนะคะ แต่ที่เหลือเราก็เลี้ยงเข่งใหญ่เอาไว้มีเยอะแยะนะคะ นี่ดูโคนต้นเดี๋ยวให้ดูโคนต้นบึกๆเลยนะคะ บึกทั้งนั้นเลยโคนต้นนะคะ สนใจก็รีบ add ไลน์เข้ามานะคะ ลดกันแค่ 2,000 เข่งเท่านั้นนะคะ 2,000 เข่งพื้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เราต้องการพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะวางเข่งใหญ่นะคะ ลูกค้าที่สนใจ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าสั่งแล้วไม่รับจองนะคะ คือถ้าจองเราต้องเอาพื้นที่ตรงนี้มันไม่ไว้ได้นะคะ ถ้าแบบว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แต่ว่าโอนจองไว้ก่อนแบบนี้เราไม่รับนะคะ ชุดนี้เพราะเราต้องการพื้นที่ ถ้าลูกค้าโอนจองเอาไว้ต้นไม้ก็ไม่ได้ออกเราก็มีพื้นที่ไม่พออยู่ดี ไม่ได้ขายออกไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเรายังต้องเลี้ยงพื้นที่ตรงนี้อยู่เราจะไม่ขายราคาแค่เข่งละ300เราจะไม่ลดนะคะเพราะฉะนั้น ที่ต้องขายก็คือไม่มีพื้นที่ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าขอโอนจองไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยรับต้นไม้แบบนี้ไม่ได้ เข้ามาแล้วก็โอนเงินส่งสลิปชื่อที่อยู่เราจะส่งต้นไม้ทันทีเพื่อที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยยังไม่มีที่ปลูกนะ แต่ว่าขอจองต้นไม้ไว้ก่อนนะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้เพราะเราต้องการพื้นที่ที่ขายราคาถูกไปอ่ะขาย300 บาทไปต้องการพื้นที่แค่ ตั้ง2เม็ดแต่แค่300 บาทเองนะคะ แบบเข่งด้วย แบบเนี้ยเข่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยลำต้นสวยๆตรงๆบึกๆแบบนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ชุดโละนะคะ ไม่ใช่ชุดโละนะคะ อันนี้เป็นชุดที่เราต้องขายออกไปเพราะมันไม่มีพื้นที่ที่จะวางแล้วนะคะ ต้องเลี้ยงไม้ใหญ่ 2,000 เข่งนะคะ เข่งละ 8,000 บาท 2,000 เข่งทีเนี้ยไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางแล้วเราต้องขายชุดนี้ออกไป 2,000 เข่งนะคะ แล้วเอาตัวเข่งใหญ่มาวาง ถ้าลูกค้าโอนจองยังไม่รับต้นไม้ เราก็ไม่มีพื้นที่วางอยู่ดี เราเก็บไว้ขาย 500 บาท ไว้ขาย 1,000 บาทดีกว่า เราไม่ขาย 300 บาทนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่รับไม่เลี้ยงให้ต่อนะคะ ไม่มีที่วาง ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สั่งซื้อแล้วก็รับไปได้เลยนะคะ จะมารับหน้าร้านก็ได้300 บาทเท่านั้นมาได้ทุกวันนะคะ วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เลยนะคะ ไม้สวยๆแบบนี้น่าปลูกมากมูซังคิงทนมากนะคะ เลี้ยงแดด 100% ต้นไม้แบบสวยมากนะคะ เนี่ยลูกค้าดูนะคะ เดี๋ยวถ้าคืนนี้ไม่หมดแต่ยังไม่หมดพรุ่งนี้ดาวจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะพรุ่งนี้ดาวจะ ให้น้องเขาถ่ายวิดีโอนะคะ ดาวก็จะมา ไลฟ์ให้ดูนะคะ ดูลำต้นเสียบยอดต่ำทั้งนั้นด้วยดูนะคะลำต้นดูนะคะ กิ่งดูนะคะทรงพุ่มแบบสวยมากเนี่ยนะคะหญ้าเขาจะรกๆหน่อยเพราะว่าอยู่กลางแดดจ้าเราก็จะไม่เอาหญ้าออกนะคะ ปล่อยไว้ให้เขามีความชื้นบ้างนะคะ จะได้ไม่เปลืองน้ำเนี่ยดูนะคะ สวยมากเลยนะคะทรงพุ่มดูโคนต้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดาวให้ดูนะ ดูโคนต้นนะคะโคนต้นบึกมากนะคะ บึกมาก ดูลักษณะใบสวยมากเขียวเข้มขณะอยู่กลางแดดจ้าทุกวันนะคะ ดูกิ่งแพนสวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยดูนะคะนี่ดูนะคะ นี่ไม้สวยมากจริงๆก็เสียดายแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ที่จะวางไม้นะคะ พื้นที่ไม่มีเลยที่จะวางนะคะ ก็เลยต้องขายออกไปนะคะ ขายลดราคาออกไป จริงๆก็ไม่อยากขายนะคะ ราคาถูกมากอ่ะ ขนาดถุงยัง ถุงยัง400 บาทเลยนะคะ แต่ในถุงไม่เป็นไรเราวางในสแลนได้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบเข่งแบบนี้เราพื้นที่ด้านในเราก็ไม่พอดูนะคะคุณต้นอวบๆเนี่ยหมุนแล้วกระโดงหมุนแล้วนะคะกิ่งแพนแต่เขาหมุนกระโดงแล้วด้วยนะคะ เนี่ยเขาหมุนเกือบทุกต้นนะคะ ดูนะคะ ดูที่เขากำลังหมุนนะแข็งแรงมากพอหมุนแล้วจะออกลูกไวมากมูซังคิงนะคะ อันนี้เลี้ยงประมาณปีเดียว ปีนิดๆก็ออกลูกแล้วนะคะ ถ้าโคนแบบนี้นะคะ ดูโคนต้นนะคะนี่ ลำต้นสวยนะคะมีด้านบนหมุนแล้วเห็นไหมคะกิ่งแพนหมุนแล้วดูการแตกยอดของเรานะคะ ไม้ของเราเลี้ยงสวยมากนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ดูใบนะคะ ดูการแตกยอดแตกยอดทุกยอดเลย แตกทุกกิ่งทุกข้อเลยนะคะ ดูนะคะ แตกยอดสวยมากเลยนะคะ นี่ไม้ใบสมบูรณ์แข็งแรงใบมันวับเลยนะคะ ใบแบบเขียวเข้มเลยขนาดต้นไม้ของเราอยู่กลางแดดจ้านะคะ สวยมากดูการแตกยอดนะคะ ลูกค้าสนใจชุดนี้นะคะ รีบ add ไลน์แจ้งได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาจองได้เลย เดี๋ยวหมดไม่ทันนะคะ แค่ 2,000 เข่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหมดไม่ทันนะคะ นี่สวยมากเลยชุดนี้ถ้าใครเอาไปขายคุ้มค่ามากนะคะ ขายเข่งละ 1,000 บาทเนี่ยนะคะ ไม้สวยนะคะ ไม้สวยมากเลยดูนะคะ ดูนะคะ ไม้แบบบึกสวยมากสวยทุกเข่งเลยนะคะ ไม่มีเข่งไหนที่ไม่สวยนะคะดูนะคะสวยทั้งหมดเลย สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้ ของเราไม่มีบริการเก็บปลายทางตามที่แจ้งไปทุกคลิปนะคะ ไม่เก็บปลายทางนะคะ เราไม่มีเวลาเช็คยอดออเดอร์เข้ามาพรุ่งนี้เราจะส่งทันทีนะคะ ใครออเดอร์เข้ามาคืนนี้ตอนลงคลิปเสร็จก็จะส่งพรุ่งนี้ทันทีนะคะเพราะเราต้องเอาพื้นที่นะคะ ไม่รับโอนจองชุดนี้นะคะ ชุดอื่นรับโอนจองชุดนี้ไม่รับเพราะเราต้องเอาพื้นที่ตรงนี้แหละนะคะ ที่ขายออกไปนะคะ สนใจก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อย่าช้านะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ ไม้ราคาถูกแบบนี้จะไม่ทันคนอื่นเขาไม่ต้องตัดสินใจนานมูซังคิงมาเลยต้นไม้สวยมากนะคะ ใบสวยมากใบเขียวเข้มนะคะ ไม้โคนต้นสมบูรณ์แข็งแรงอวบมากนะคะอวบอ้วนเลยนะคะ นี่นะคะ แตกยอดดีมากทุกต้นเลยนะคะ แบบนี้ทุกต้นเลยสนใจก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ